ฉบับ อัดเอง สวัสดีทุกท่านค่ะ คลิปนี้จะได้ลงหรือไม่ได้ลงขึ้นอยู่กับ performance ของ game ที่จะเล่น <laughs> ถ้าไม่ได้ลง ก็ ไม่ได้ลง ท่านผู้ชมก็ไม่เห็นคลิปนี้ไง ไม่แปลก
Back on your feet, mate. All right, sunshine.
Alright, sunshine. เราจะไม่ เปลี่ยนปืน เราจะเล่นปืนว่ะ เราจะเล่นปืนคู่ใจของเรา เล่นไม่วันจบ ด้วย game ด้วยปืน MP5 บางทีก็พูดไม่รู้เรื่องเหมือนกัน มา
You broke, mate. I can fix you.
เป็นการวอร์มมือแล้วกัน วันนี้ไม่แน่ใจว่าตัวเองจะมีตี้ใหญ่หรือเปล่า ก็เลยมาอัดคลิปเล่นก่อน เฮ้ย ด่านหนึ่งจะ 15 นาทีอะไร 20 นาทีแหละ ครึ่งชั่วโมงแหละ
Determined to extend the conflict. Hold position as they launch an assault on our objective. If you are pushed back, set up defenses in the buildings beyond the highway and pin them down while our tanks squash them.
แต่ด่านนี้ก็ไม่ใช่ ด่านที่ถนัด ซึ่งจริงๆแล้ว ก็ ไม่ได้ถนัดสักด่าน
Truth will prevail.
ท่านผู้ชม
Attention! Enemy incoming!
Enemy coming ไป
Missiles, fire! All personnel to the front line immediately!
แล้วเป็นฝ่ายป้องกันเสียด้วย เนาะ ก็ คิดว่าน่าจะ ได้ดูกันไปยาวแต่ลองดูซ้ายล่างนะ คนนั้นเขาสัญญาณขาดไปแล้วอะ เอามาแล้วสัญญาณมาแล้วสัญญาณมา อ่ะไปแล้วไม่มีใครลงเลยเหรอ เพื่อนยังไม่ได้โหลดหรือเปล่า เพื่อนกำลังโหลดอยู่ เพื่อน โอเค ไป วอร์มก่อนละกัน เพื่อนไปไหนไม่รู้
Protect your sectors and hold your ground.
เอาเพื่อนอยู่นั่นนะ
They're going to come hard and fast.
เพื่อนน่าจะยัง โหลดอยู่ แอบตรงนี้แล้วกัน โอ๊ย เป็นไง performance ดีสุดๆ มาจากตรงนี้เนี่ย ไอ้เพื่อนระวัง ทางโน้น ขอแป๊บนึงนะ อย่ามาเนียน
Enemy troops are attacking objective Alpha.
เออ ได้ค่าแล้วเว้ย สักตัว ว้าไม่ ต้องอยู่ในนี้แหละ หนึ่งตัวท้วน เราขยับมาทางนี้เราจะด่านหน้าเกินไปแล้ว อ๋อแต่ว่าเขาอยู่ฝั่งนี้หรือเปล่าอ้าวเฮียนั่นเพื่อนเรา ใครอีตัวไหนมันชอบอ้อมข้างหลังนะ คนนี้ไม่ได้โดนรับการฆ่าสักที ขึ้นไปเลยแล้วกัน อย่าคิดว่าอยู่ตรงนั้นแล้วจะไม่มีคนเห็นดิล่ะ แป๊บนึง โอ้ยปุ่มเปิ่มแบบไม่ได้เล่นมาเป็นอาทิตย์
Wait a minute.
อย่ามาเนียนเป็นเพื่อนกันนะ
Enemy is attacking objective Alpha.
โอ้โหเราก็ยืนแบบไม่สนใครเลย โอ้แล้วใครจะมาหาเราตรงนี้เพื่อน เพื่อน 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 ขอบคุณนะ ลงไปก่อนลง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 อย่าไปยืนอะไรอย่างนั้น มาทางนี้ น่าจะโอเคกว่า โอ้กดผิดท่านผู้ชม กดซีก่อนเฮ้ยเขาตามมา แม่งเอ้ยเขาตามมายิง เขาตามมายิงแล้วคุณพี่ นั่นใครมีคนหรือเปล่าโอ้ยคุณพี่ระวัง เอาจริงเราปล่อยเลยดีกว่าไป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  แล้วเราลืมเปลี่ยนภาษาหรือเปล่า เขามาทางนี้แหละเปลี่ยนภาษาก่อนนะ ทางนู้นก็หนักเหมือนกันนะน่ะเอาการเหมือนกัน นั่นนึงนะ อ้าขอโทษทางนี้เหรอเห็นทางนี้หรือเปล่า
Enemy troops are attacking objective Alpha.
ตกใจ เรามันก็ผ่านดงกระสุนเหมือนกัน แป๊บนะเพื่อนแป๊บนะเฮ้ยโอ้โหมันงัดเอาซะ ด่านนี้หมอเยอะด่านนี้หมอเยอะ
You look better, mate.
แป๊บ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 ขอเข้าบ้านก่อนขอลุกขอลุกขอลุกโหเกือบแล้วกูเกือบแล้วกูเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว เอาแป๊บนึง ขอกดจีหน่อยได้ไหม
Try not to get yourself hurt, all right?
ไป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  จุดบูดาวจุดบูดาว ใครก็ไม่รู้ว่างเอา ต้องโดนสักคนละเอา โอ้ยโดนอะไรอ่ะ ฉันว่าทางนี้ดีกว่า มันเข้ามาแล้วนะ ตรงนั้นยังเห็นอยู่โอเค
You're lucky to have me.
ตรงนั้นยังเห็นอยู่ โอ้ยทางนี้อ่ะโอ้ทางซ้าย โอ้ต้องมาแล้วต้องมาแล้วตอนนี้ เข้าแล้วเขาเข้ามายึดธงแล้ว เขาเข้ามายึดธงแล้วเอเชีย
Objective Alpha lost.
ลอส แงะ โอ้จะ
You look better, mate.
เฮ้ย แป๊บนึงคนรีโหลด เรายังจะสู้อีกเหรอ เอาจริง สู้หน่อย สู้หน่อยอีกนิดนึง โอ้ระเบิด ระเบิดเราเหรอโอเคโอเคโอเคนิดนึงนะ โอ้ขอ reload ก่อนได้ไหมหลังเหรอ ไม่ใช่ อ๋อ โอ้โอ้เขาพูดโอ้ยเพื่อน Oh my god I'm here.
Medic! Over here!
โอ้ medic ก็ตายตรงนั้นอะ ตรงนั้น โอ้โอ้อยู่ว่าเราเกิดดีกว่ารีบเกิดดีกว่าไปเพื่อนไปแล้วเพื่อนไปแล้วเราจะยันตรงนี้ไม่ไหว แล้วเพื่อนไปโอ้แต่เราเกิดไกลนะนี่ ยิงไปก่อน
The enemy has cleared objective Alpha.
Bite the bullet, you'll be fine.
ไปเถอะเอาจริง โอ้ โอเคขอบคุณ
Sector Alpha is under enemy control.
ต้องกลับถอยหลังแล้วเนี่ย อ้อ ใครมันอะไรอ้อตาย โอเคโอเคเขามาแล้วเดี๋ยวเราไปตามทางนู้นดีกว่า อ๋อไม่ได้แล้วไปไม่ได้ไปไม่ได้ตอนไม่ได้โอเค
Form new defensive lines and keep the enemy out.
ไปวีหนึ่งเหมือนเป็นปลาวะปลาการที่ดูใกล้ๆเนาะ
Copy. Vehicle drop to target location.
ก๊อปปี้โอ้มาแล้วมาแล้ว จริงๆแม็กเดย์ เดี๋ยวนะหรือว่าเขาไป B2 กันวะแกเพิ่งไป B2 นะแกอยู่ B1 ก่อนนะเดี๋ยว เฮ้ยรถใครอะรถเราเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาจากไหนโอ้นี่ขอโทษที่เสียงหายนะเมื่อกี้ โอ้ยเพื่อนมันมองไม่เห็น ระวังเด้ โอ้โหละไอเรามันแบบว่าคะแนนเยอะซะด้วย
They sustained minimal losses.
ไหนวะ
We need to keep defending the sector.
โอ้ย แป๊บ อ๋อโอเคโอเคโอเคแป๊บนึงแป๊บนึง
You're lucky to have me.
กูเนี่ยจะตายเอา เฮ้ยแต่เราไม่ควรจะอยู่ตรงนี้ปะวะ โอ้ตรงนี้มันแบบว่าเป็นที่ที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ เราก็เดินไปตรงนี้อ้าวตรงนี้ก็ไม่ได้โอเคเหมือนตรงนั้นเลย ไอ้เพื่อนเรามันก็ขับรถแบบ ขับเก่งซะด้วยไหนวะ เดี๋ยวไปทางนี้ไปทางนี้อ่ะ
I'm here for you.
ทำไมอ่ะ มันมาขวาเหรอเขามาขวากันเหรอ อึ๊บ ไหน โอ้ตาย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 หมดกระสุน หมดกระสุนแล้วคุณหมอ ว่าทางนี้เหรอโอ้ สุด สุดตรงนั้นเพื่อนทางนั้น นี่มันรถกระสุนนี่หว่า รถเขานี่หว่า รถฝั่งศัตรูนี่นะถูกไหม
Oi! Need a hand!
โอ้โหอันนี้เราไปเกิดกับเพื่อนดีกว่า รถทว่าศัตรูก็น่าจะเอารถมา B1 กำลังละ
Be advised, enemy troops are attacking objective Bravo 1.
อุ้ย ตกกระจุย เดี๋ยวไปทางนี้เพื่อน วิ่งตามรถไปดีกว่า แล้วมึงเป็นรถยังไงมึงยิงไม่ทันเลยวิ่งเขาไม่ตายเดี๋ยวมึงเป็นรถยังไง ไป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  ยัน B1 ไว้ อย่ายิงเพื่อนกู อย่ายิงเพื่อน ระเบิด โอ้ยตอนนี้ B1 จะเสียนะ
You saved my arse!
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ กด C ก่อน อ๋อกดไม่กด C อยู่ข้างบนหรือเปล่า โอเค
Try not to get yourself hurt, all right?
PCS ดิ
Bite the bullet.
เพื่อนตื่น
Bye.
เราจะกันกันเป็นทอดๆนะ ว้า เขาเอารถมาแก <laughs> เอารถมา เอารถมา
I need help.
คุณหมอ
Need help.
คุณหมอโอ้โหหมอมันจะมาจากไหนวะ โอ้โห เอาคนมาเหยียบแล้วก็เอารถมาลง เราตามเพื่อนคนนี้ไปละกันเพื่อนมินสเตอร์ โอ้ยอยากพูดชื่อเพื่อนให้ถูกเว้ย
The enemy has taken objective Bravo 1.
หมอกำลังเติมเลือดใช่ไหมรู้นะ แน่แน่นั่นแน่ อ้อหมอ
Objective Bravo 1 has been captured by the enemy.
แล้วเราไม่มีใครมาเลยเหรอโอเคแป๊บนึงนะ
Thank you.
เอ้าเชี่ยโถเพื่อนรอหน่อย ตรงนี้มันแบบ กูก็บ้าเลือดไปแล้ว บ้าเลือดเกินไปแต่มันมองไม่เห็นไงมันต้องปีน เพื่อนมาข้างหลังหรือเปล่า โอเค
Doctor is here.
ฉันต้องช่วยตัวเองก่อนบ้าง เพื่อนเข้าแล้วเพื่อน
The enemy in Objective Bravo 1 has been neutralized.
เข้าแล้ว เพื่อนเข้าแล้วแล้วเราก็แบบว่าถอยตัวเอวจากปากเราโอ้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 ย มันอ้อมไปทางขวา ขอบคุณนะเพื่อนโอ้โหเพื่อนกันเพื่อนตายตลอดไกลวะ ตลอดไกลคืออะไรวะ เพื่อนกันเพื่อนตายตลอดไป ขอขึ้นข้างบนแล้วกันมองไม่เห็น ทางนู้นเหรอโอ้โอ้โอ้ปึ๊บ
Objective Bravo 1 was captured by enemy forces.
อ๋อ ไว้เขาน่าจะยึดแล้วนะ B1 น่าจะแบบว่ายึดแบบยึดแล้วอะ ใช่ไหมโอเค วีลอสหรือเปล่า อุ้ยเขาเข้า B2 แล้วคุณพี่ เขาเข้า B2 แล้วค่ะ โอ้เพื่อน ระวัง แล้วโอ้เพื่อนคนนี้ชุบเก่งมาก
Be advised, enemy troops are attacking Objective Bravo 2.
เฮ้ย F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  หน่อย ไปไปไปเข้าไปนี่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 โอ้ยกู โอ้ my god เพื่อนฟื้นไหมเนี่ย เพื่อนก็ไปฟื้น เพื่อนน่าจะตายซ้ำตายซากนะตรงเนี้ย ระวังตรงนี้มีอีกเพื่อนตรงนี้มีอีก ไม่มีอีกตรงนี้มีอีกเพื่อนกูไปไหนเนี่ยตรงนี้มีอีกโอ้โหไม่ได้เลยไปไปไปถอยทับถอยทับเดี๋ยวไปเอง โหยต้องวิ่งมาตามเพื่อนว่ะ แบบไม่นั้นเพื่อนอยู่ไม่ได้เพื่อนถอยหลังแล้วโอเคเพื่อน อยู่ไหนวะ ไอ้เหี้ยนี่หลงนะเนี่ยอันเนี้ย
Be advised, enemy troops are attacking Objective Bravo 2.
บาโวทูนะตอนนี้เราอยู่บาโวทูแล้วจะหนียังไงให้ออก มาแล้ว ไม่เอา มาแล้ววิ่งออกไปได้ทันไหมเนี่ย เอ้ย
Enemy is severely depleted. Continue to attack and secure this sector.
โอ๊ยทำไมอ่ะ เขาใช้ M4A1 ว่ะ Medic medic ขอบคุณขอบคุณขอบคุณที่ระวังนะ เฮ้ย โอ้
Roger that. Artillery barrage incoming.
medic ก็มาช่วยเรานะแต่ว่า เอาเพื่อนเพื่อนทิ้งเลยเหรอ ไม่เพื่อนทำไมเพื่อนถึงทิ้ง
Be advised,
รีบไป
enemy troops are attacking objective Bravo 2.
โอ้ my god เขานัวมากตรงเนี้ยโอ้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 แล้วเราก็โดนอะไรก็ไม่รู้ อ๋อมาจากไหนหรอ โอ้กระโดดมายังอยู่นะ
Artillery barrage ready.
โอ้โห
The enemy is faltering. It's our chance to keep attacking.
โอ้ขอบคุณมาก กูไปแล้วกูเข้าแล้ว โอ้ยเพื่อนเพื่อนไม่รอเลย
Doctor is here.
We're over the halfway mark.
ไป
Stay sharp and keep
อ๋ออยู่ตรงไหนอะ เขายิงอะไรมาวะอ๋ออยู่ทางนั้น มันยังไม่ตายนะตอนนั้นอะ โอ้
Thanks, mate.
แต้งแม่ง โอ้ย ใครไปโดดอะไรมาเก่งแท้
I'm here for you.
เดี๋ยวนะอ๋อทางนี้ทางนี้โอ้มันไปกระสุนไม่ทัน โอ้ my god เปลี่ยนกระสุนไม่ทันจ้า เขาก็ลงกระตุ้มตามกระตุ้มกระตามกันเก่งมากเลยนะ เดี๋ยวว่าเราต้องแอบจะต้องโอ้ยโอ้ย เฮ้ยเพื่อนเราคือตุยหมดเลยเมื่อกี้หันแบบคนยังอยู่เต็มเลย
Bravo 2 lost. Take it back.
เพื่อนเพิ่งมา Take it back แล้วอีก20 คน ดันไว้
Allied forces are clearing objective Bravo 1. Keep suppressing.
Bite the bullet. You'll be fine.
ไป
Sector Bravo is occupied by enemy forces.
โอ้พลเพิ่มเลย
Lessons learned. Tactics adjusted.
โอ้ย
Someone help!
โอ้ยเพื่อนฉันอุตส่าห์ช่วยเธอขอบคุณมาก
Ta very much.
โอ้ยโอ้ยหลายรอบแล้วนะปุ่ม Windows เนี่ยหลายรอบแล้วนะคนนี้คนได้ไหมแม่งเอ้ย ยิ่งจัง
Secure our last sector, whatever it takes.
ไม่ต้องเพื่อนโอ้ขอบคุณเพื่อนก็พยายามจะช่วยเราแบบเต็มที่เหมือนกันนะเอาดีๆต้องไป C ไหนก่อนเอา C1 แล้วกันมันใกล้เขาเพิ่มมาเป็น111 14คนเลยทันทีเมื่อกี้มี20คนแล้วเหลือ20คนแล้วแท้ๆ
Vehicle drop to target location.
เพื่อนไม่เป็นไรอย่าตายตรงนี้ โอ้เฮ้ยรถถัง ระวังนะเพื่อน
You've looked better, mate.
Copy. Vehicle drop to target location.
เฮ้ย
Enemy troops are attacking objective Charlie 1.
C1 จะเสียแล้วเหรอ
There's nowhere to retreat to.
แป๊บนึงนะเพื่อน
Let this sector fall.
โอ้ โอ้ย
Can't very much. I'm here for you.
ไปตื่นตื่นตื่นอย่าเพิ่งนอน หลบไปทางนี้ก่อนนะ สนุกเกินไปแล้ว
High threat enemy marked. Neutralize the threat.
ใครเคาะประตู
Be advised.
โอเค
Enemy troops are attacking objective Charlie 1.
ประตูข้างหน้าหรือเปล่า
Guided missiles launched.
อ้อ ทำไมหมอนี่มันเก่งกว่าเราวะ โอ้เพื่อน โอ้
Oi! Need a hand!
โอ้ยแต่เขาไม่มีไอ้นี่ไง เขาไม่มี
No, thank you!
เขาเหลือ60แล้วนะ มองไม่เห็น โอ้ย บางทีก็โอ้ เอ้ยเขาอยู่ทางนี้ว่ะ อ้อยเพื่อน
On their last leg, our victory is close.
ทำไมดีอะ เราควรไปไหม แต่ว่ามาเกิดไกลอะซีหนึ่งโอ้โหใคร พูดว่าเกิดไกลวะ
This is our last defense. We must hold it.
โอ้ย โอ้ย เขาชอบทิ้งอะไรกันมาอย่างเงี้ยน่ารำคาญจังเนาะแต่ว่าก็ทำอะไรไม่ได้อะ ไปเพื่อนไปทางนี้ไปทางนี้ไปทางนี้
Enemy tank located!
นี่ไงไอ้สัตว์อู้ขอโทษค่ะ มันเหลือรถถังคันเดียวทั้ง game อ่ะ โอ้ใครบอกว่าเหลือรถถังคันเดียว อย่าคิดว่ามันไม่มีคนคุณพี่
Be advised, enemy troops are attacking objective Charlie 1.
อืม
The enemy has taken objective Charlie 1.
อืม
Keep alert.
Bite the bullet. You'll be fine.
เพื่อนตื่น
The enemy has captured objective Charlie 1. Take it back now.
อ่ะ เพื่อนตื่น
You're lucky to have me.
เพื่อนถอยมา เพื่อนถอยมา ไอเฮียเพื่อนตีเรานี่ มันเก่งจริง
They've held the line and the sector is secure.
เย้
Operation complete. Well done.
เพื่อนตีเรานี่มันเก่งสุดๆไหนขอดูสิ โอ้ ก็เอาเรื่องอยู่นะ ก็ใช้ได้อยู่นะ แต่เราไม่ได้ best squad แต่เราก็ใช้ได้ เราก็ถือว่าเราเยี่ยม เยี่ยมไปเลย ตบมือให้ตัวเอง โอเค ขอบคุณมากนะคะ ก็มันวิวคือว่าคลิปอันนี้น่าจะสนุกนะ ก็จะลงเป็นแบบว่าคลิปสั้นๆให้ดูละกัน น่าจะไม่เกินประมาณ 20 นาทีนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ แล้วเดี๋ยววิวจะลองอัดคลิปเป็นแบบช็อตๆแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นแมทช์แบบนี้เล่นกันดูนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ ก็คอมเมนต์กันได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ